สวัสดีค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เปิดครัวนะคะ ห่างหายไปนาน ยุ่งๆค่ะช่วงนี้ วันนี้เราจะมาทำเมนูพิเศษนะคะ สูตรทำขายค่ะ ใครทำก็อร่อยนะคะ ต้มจืด ลูกเงาะค่ะ หรือเรียกอย่างแกงจืดลูกเงาะนะคะ แต่ว่าไม่มีส่วนผสมของลูกเงาะนะคะ เราจะปั้น ให้เป็นเหมือนลูกเงาะอะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบนะคะ อันนี้ก็เป็นสามเกลอที่เราปั่นไว้นะคะ อันนี้สูตรของเรานะคะ ก็คือใช้พริกไทยดำค่ะ แล้วก็เห็ดหอมแช่น้ำสัก 2-3 น้ำนะคะ ให้เศษขี้ผงค่ะ เขาหลุดออก ส่วนประกอบสำคัญของเราก็คือใช้เกลือเม็ดนะคะ แครอทหั่น กุ้งแห้ง อันนี้ก็คือ ของเราก็เป็นครัวฮาลาลนะคะ เราใช้เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่สามเกลอค่ะ นี่ของเราใส่ปริมาณเยอะนะคะ สูตรทำขายค่ะ เพื่อนๆคนไหนทำทานเองก็ กะปริมาณเอาอะค่ะ ก็คือมีสามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาว แค่นี้ค่ะ อันนี้สูตรของเราคือไก่บด3โลนะคะ ซีอิ๊วขาว1ถ้วยตวง สามเกลอ1ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นครึ่งโลนะคะ อ๋อขาดไม่ได้คือซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อันนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดเราก็ใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่สามเกลือเสร็จใส่เกลือลงไปนะคะ เราจะปรุงรสไปตอนนี้เลยนะคะ อันนี้เรากะปริมาณเอา ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวตาเนี่ยค่ะ ตาเด็กสมบูรณ์เนี่ยค่ะ จะเร่งไฟ ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปได้เลยค่ะ เขาจะได้กลิ่นเห็ดหอมเขาจะได้ อยู่ในนี้ค่ะ หอม เราจะใส่ทุกอย่างลงไปพร้อมกันหมดเลยนะคะ กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนี่เราแช่น้ำประมาณ 2-3 น้ำนะคะ ใส่ไปได้เลย เดี๋ยวรอให้เดือดสักพักหนึ่งเราก็ จะมาใส่ ไก่ปั้นก้อนของเรานะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ซ้อนฟองนะคะ ซ้อนฟองออก เราจะมาใส่ เบาแก๊สนะคะ อันนี้เราปั้นไว้ ปั้นให้ดูนะคะ คือป้าปั้นเป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไป ใครจะทำไปปั้นไปก็ได้ หรือว่า ใส่ไปเลย หรือว่าจะปั้นให้เสร็จทีเดียวแล้วก็ค่อยใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ นี่ค่ะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามใจเราชอบเลยนะคะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะทำก้อนใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ไปเลย ทำง่ายอร่อย แล้วก็มีประโยชน์นะคะ ไม่มีน้ำมัน นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปปั้นใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าเราทำขายจำนวนเยอะค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ ปั้นประมาณก้อนเท่านี้ค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องให้น้ำเดือดมากนะคะ เบาแก๊สหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปปั้นก่อนนะคะ นี่นะคะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วเราก็มาซ้อนฟองออก เราก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆ น้ำเขาจะได้ใสนะคะ น่าทานมากค่ะ แกงจืดลูกเงาะ คือว่าที่เขาตั้งชื่อว่าแกงจืดลูกเงาะนี่ เพราะว่าเราปั้นนะคะ ปั้นไก่ของเราเนี่ยค่ะ ให้เป็นลูกเงี้ยก็คือว่า จะเหมือนลูกเงาะอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยเรียกแกงจืดลูกเงาะ แต่บางท่านที่ไม่เคยได้ยินก็จะคิดว่า อ้าว เอาลูกเงาะมาต้มจืดเหรอ ไม่ใช่นะคะ <laughs> นี่ค่ะ นี่เราทำหม้อใหญ่นะคะ หม้อเบอร์40ค่ะ ดูในกล้องอาจจะหม้อเล็กนะคะ หม้อนี้ได้30ถุงนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวต่อเคี่ยวสักพักหนึ่ง แล้วตอนจบเราก็จะมาใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ เราใส่กุ้งแห้งไปด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่กรวดใช่ทรายอะไรนะคะ คือพริกไทยดำค่ะ พริกไทยดำมีประโยชน์นะคะ เป็นสมุนไพรไทยค่ะ น่าทานไหมคะใส่เห็ดหอมด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเคี่ยวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ขึ้นช่ายกับต้นหอมทีหลังค่ะ ขอตัวเคี่ยวให้เห็ดหอมเขานิ่มก่อนค่ะ นี่เราเคี่ยวไปจนเขาได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปจนได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มืดหน่อยนะคะ ใส่ผักไปเลยค่ะ ดูใกล้ๆกันค่ะ